สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์ทิพยรัตน์ค่ะ
มายออนาลินค่ะ
พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากบริษัท เอส วี ซี Travel and Tour ค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็มีชุมชนที่น่าท่องเที่ยวมากนะคะ ในช่วงนี้ที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ทราบกัน ซึ่งที่นี่นะคะบอกเลยว่าเหมาะมากนะคะ กับคนที่อยากจะมาเป็นสาย hip นะคะ อยากจะมาชิคๆชิลๆใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ หรือใครก็ตามนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่เราก็ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่เนี่ยก็คือชุมชนบางใบไม้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ เราก็จะให้ทุกท่านนะคะได้มาศึกษาวิถีชีวิตชุมชน พร้อมกับชมความงามของธรรมชาติที่นี่นะคะ โดยที่นี่เนี่ยเขาก็มีเอ่อการท่องเที่ยวแบบใหม่นะคะที่เรียกได้ว่าเป็น New Normal ภายใต้แผนกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มีชื่อว่า เที่ยวชุมชนบางใบไม้ ชมคลองร้อยสายสไตล์ New Normal แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มวันนี้นะคะ เราก็มีแบบแผนการท่องเที่ยวแบบ New Normal ของชุมชนบางใบไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
ระยะที่ หนึ่ง ต้องมีการตรวจสอบที่มาของนักท่องเที่ยวจำนวนที่แน่นอน ทางเราไม่รับนักท่องเที่ยวกรณี walk-in ต้องมีการสอบถามประวัติการเดินทางในพื้นที่เสี่ยง สิบสี่ วันก่อนมายังชุมชน ต้องผ่านการคัดกรองนักท่องเที่ยวโดยอสม ต้องมีการลงทะเบียนโดยระบบไทยชนะ และแจ้งกฎระเบียบตามมาตรการให้ทราบ ตลอดจนแนะนำการปฏิบัติตัวตามแนวทางท่องเที่ยวชุมชนวิถีใหม่
และมาต่อกันที่ระยะที่สองนะคะ การประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวก็จะเน้นพื้นที่โล่งทำความสะอาดพื้นที่ก่อนและหลังการให้บริการทุกครั้ง มีการกำหนดขีดความสามารถในการรับรองจำนวนคนต่อพื้นที่ มีการปรับรูปแบบกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนหมู่มาก และมีการลดจำนวนผู้เข้าพักต่อหลังต่อห้อง มีการใช้ฉากกั้นแยกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ใช้เป็นรายบุคคล และสุดท้ายคือการปรุงอาหารให้สุกเท่านั้น แยกภาชนะสำหรับเป็นรายบุคคลอีกด้วยค่ะ
ระยะที่ สาม ต้องมีการลงทะเบียนออกนอกชุมชนโดยใช้ระบบไทยชนะ ต้องผ่านการตรวจสอบสุขภาพเบื้องต้นก่อนที่จะส่งนักท่องเที่ยวกลับ ทางชุมชนต้องรายงานให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และต้องทำความสะอาดพื้นที่ที่ให้บริการทันทีหลังจากที่นักท่องเที่ยวเดินทางกลับ และผู้ให้บริการนะคะ ต้องสำรวจสุขภาพของตนเองหลังจากที่นักท่องเที่ยวเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ
ก่อนที่เราจะไปรับชมแหล่งท่องเที่ยวก็มาทำความรู้จักกับชุมชนบางใบไม้ หรือที่รู้จักของคนท้องถิ่นที่เรียกขานกันสั้นๆว่าในบาง อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีแม่น้ำตาปีเป็นเสมือนเส้นแบ่งเขตแดนทางธรรมชาติ ระหว่างพื้นที่ในบาง ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำกับพื้นที่บนฝั่งซึ่งเป็นเขตเมือง ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีลำคลองเล็กๆ เชื่อมต่อกันนับร้อยคลอง จึงได้ชื่อว่าคลองร้อยสาย เชื่อมต่อพื้นที่ หก ตำบลค่ะ
ชุมชนบางใบไม้เต็มไปด้วยใบไม้สมกับชื่อชุมชน ด้วยใบจากและพืชน้ำจำนวนมากขึ้นอย่างหนาแน่นตลอดสองฝั่งคลอง รวมถึงต้นมะพร้าวสูงใหญ่ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนมะพร้าวหรือการทำประมงชายฝั่ง อีกทั้งยังคงความสมบูรณ์ของทรัพยากรที่มีอยู่หลากหลาย ทำให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่
แหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนที่น่าสนใจที่แรกนะคะกับบ้านโบราณ สองร้อย ปี ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของชุมชนบางใบไม้ มีลักษณะเป็นเรือนปั้นหยาแฝด สร้างโดยใช้วิธีการสลักไม้ยึดโครงสร้างของบ้านแทนการตอกตะปูนั่นเองค่ะ โดยชุมชนบางใบไม้นะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่เริ่มแรกของชาวในบาง ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า สองร้อย ปีบ้านโบราณริมคลองหนึ่งในนั้นคือบ้านในอำเภอหลังเก่าอายุกว่า หกสิบ ปี เป็นเรือนไม้โบราณค่ะ
และต่อมานะคะกับตลาดน้ำบางประชารัฐหรือตลาดน้ำบางใบไม้ เป็นตลาดน้ำที่ทางชุมชนเนี่ยได้เนรมิตจากสวนมะพร้าวธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นตลาดที่น่าท่องเที่ยวค่ะ จัดขึ้นทุกวันในวันอาทิตย์นะคะบริเวณวัดบางใบไม้ มีสินค้าตั้งแต่อาหารพื้นบ้าน ขนมไทย อาหารทะเล ผักผลไม้ รวมถึงอาหารประจำท้องถิ่น และทางเรานะคะก็เน้นใช้วัสดุธรรมชาติเป็นภาชนะในการใส่อาหาร พร้อมจัดให้มีที่นั่งบริเวณเลียบลำคลองให้นักท่องเที่ยวได้นั่งรับประทานในบรรยากาศอันร่มรื่น ผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติแมกไม้สีเขียว แตกต่างกับตลาดน้ำที่อื่นๆค่ะ
และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนนะคะ ก็ต้องแวะไปนมัสการหลวงพ่อข้าวสุกณวัดบางใบไม้ ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและชาวคลองร้อยสายค่ะ และที่นี่นะคะก็จะมีพระพุทธรูปปางสมาธิอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สร้างจากข้าวสุกเสกคาถาที่เหลือจากก้อนบาตรวันละเล็กวันละน้อยโดยหลวงพ่อขำ เพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจตามความเชื่อของชาวบ้านสมัยนั้น เนื่องจากเกิดโรคหาระบาดทำให้ชาวบ้านล้มตายกันเป็นจำนวนมาก
และที่ต่อมานะคะกับสวนลุงสงแห่งบางใบไม้ ลุ่มแม่น้ำตาปี เป็นสวนมะพร้าวพันธุ์พื้นเมืองสุราษฎร์ธานี และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้การทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ด้วยภูมิปัญญาและความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะทำให้มะพร้าวของไทยเนี่ยมีชื่อเสียง และก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ทางเขานะคะก็เลยมีแบรนด์ของตนเองเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ
และมาต่อกันที่กิจกรรมที่น่าสนใจในชุมชน คือกิจกรรมล่องเรือเที่ยวชุมชน เป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจของที่นี่ที่ไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ คือการล่องไปตามลำคลองสายเล็กที่มีมากนับร้อยสายตลอดสองริมฝั่งคลอง ที่ล่องผ่านจะมีต้นจาก ต้นลำพู ต้นแสม และต้นโกงกาง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปลาเล็กปลาน้อย ปูแสม กุ้งแม่น้ำตัวโตๆ หรือจะเป็นหอยขมที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหอยจุ๊บนั่นเองค่ะ และด้วยบรรยากาศอันร่มรื่นของสองฝั่งคลองก็อดใจไม่ไหวที่จะแชะภาพเอาไว้ลงโซเชียลให้เพื่อนๆได้อิจฉากันเล่นๆอย่างอุโมงค์จากนั่นเองค่ะ และมากันต่อที่กิจกรรมสปามะพร้าว โดยส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็มาจากธรรมชาติค่ะ โดยการเอามะพร้าวกับขมิ้น และน้ำมันมะพร้าวมาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน และนำมาขัดผิวเบาๆ ช่วยให้ผิวรู้สึกกระจ่างใส ให้ความผ่อนคลาย เหมือนอยู่กับในร้านสปา ที่หอมอบอวลไปด้วยกลิ่นของความเป็นธรรมชาติ
และต่อมานะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์พื้นเมืองและของที่ระลึกในชุมชน แน่นอนนะคะว่าพูดมาถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงเดากันไม่ยากว่าสินค้าที่ระลึกของชุมชนบางใบไม้ก็คงไม่พ้นกับผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่ออย่างพร้าวไทยจากสวนลุงสงโดยเจ้าของสวนนะคะก็ได้นำมะพร้าวที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในชุมชนมาสร้างให้เป็นมูลค่าเพิ่มแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสปาเอยบำรุงเส้นผมเอยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีน้ำส้มจากน้ำผึ้งจากที่เป็นสินค้าชุมชนที่มาจากกรรมวิธีการผลิตแบบภูมิปัญญาชาวบ้านแน่นอนนะคะว่ามื้ออาหารของเราก็ต้องไม่ธรรมดามาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะกับลาบนกจากชื่อฟังดูแปลกใช่ไหมคะทิพย์เชื่อว่าหลายท่านคงอาจจะยังไม่เคยทานเพราะเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่โดยการนำเอายอดอ่อนของต้นจากมาลวกให้สุกมีความกรอบเล็กน้อยพร้อมกับนำมาคลุกเคล้ากับเครื่องยำและปรุงรสตามใจชอบเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นและก็ยังมีน้ำซุปโจรที่ไว้ทานคู่กับผักลวกผักสดที่หาทานได้ง่ายในชุมชนแห่งนี้และก็ยังมีแกงส้มปลาหมอลูกเขาคันกุ้งแม่น้ำตัวโตๆทานพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านน้ำลายสอกันเลยใช่ไหมล่ะคะแต่เราก็จะปิดท้ายกันด้วยของหวานที่หาทานได้ยากนะคะอย่างลูกจากลอยแก้วทานคู่กับน้ำแข็งก็เรียกความสดชื่นได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ
สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะกับที่พักในชุมชน ที่นี่ยังมีโฮมสเตย์ให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนท่ามกลางความสงบเรียบง่ายใกล้ชิดธรรมชาติ มีการจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบ นั่นก็คือโฮมสเตย์ของคุณพิเชษฐ์เนตรเจริญนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นบ้านพักที่ได้ผ่านเกณฑ์คุณภาพที่พักนักเดินทาง หรือโฮมลอดที่ประกอบไปด้วย สะอาด สะดวก ปลอดภัย เป็นธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อม หรือถ้าหากใครสนใจพักโฮมสเตย์ของชุมชนบางใบไม้ที่อื่นๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ชมรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนคลองร้อยสายแม่น้ำตาปีค่ะ
เอาล่ะค่ะ รู้สึกยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมสิ่งที่น่าสนใจของชุมชนบางใบไม้แบบยุค New Normal กันแล้ว ทำให้ทุกคนอยากเก็บกระเป๋ามาเที่ยวกับเราเลยใช่ไหมล่ะคะ และถ้าหากว่าทุกคนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook เอส วี ซี Travel and Tour หรือจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส วี ซี Travel and Tour ก็ได้ค่ะ และวันนี้เราก็ต้องลากันไปแล้ว ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ